สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher Max นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำนามเอกพจน์ singular noun และคำนามพหูพจน์ plural noun นะคะ ของน้องป.1 โอเค วันนี้ไปดูกันเอกสารที่ Teacher ให้ไปจะต้องทำอย่างไรบ้าง ดูค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แผ่นแรกของเราที่ได้ไป name ให้คือใส่ชื่อของเราไปเลย ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลของเราปกติเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ primary ก็คือชั้น อ่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่น หนูอยู่ primary 1/1 ป.1/1 ถ้าเด็กๆคนไหนอยู่ป.1/2 หนูก็ใส่ไป 1/2 NO คือ number นะคะ number คือเลขที่ ใส่เลขที่ของเราที่เรียนปกติไปเลย ต่อไปเข้าเรื่องเลยนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนามเอกพจน์ singular nouns และคำนามพหูพจน์ plural nouns อ่ะคำนามเอกพจน์คืออะไร คำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียว หรือว่าคนคนเดียว และก็สัตว์ตัวเดียว อะไรที่มีหนึ่งเดียวเราจะเรียกว่าเอกพจน์ อ่ะเรามาดูเอกพจน์กันนะคะ เรายังไม่ไปถึงพหูพจน์นะ เอกพจน์คืออย่างยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าหนึ่งใบ อ่ะ มาดูทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือตามลูกศรสีแดงมาเลยนะลูก กระเป๋าหนึ่งใบ อะไรที่บ่งบอกว่าหนึ่งใบ ก็ a เนี่ย a กับ an นี่นะคะ a กับ an แปลว่าหนึ่ง a bag bag แปลว่ากระเป๋า a bag กระเป๋าหนึ่งใบ ตัวนี้เราถ้าเห็น a หรือ a ขึ้นมาเราจะรู้เลยว่า อ๋อ มันคือหนึ่งใบนะ ต่อไปผู้ชายหนึ่งคน เราจะใช้ว่า a man a man ก็คือมี a เข้ามา a man ก็คือ man แปลว่าผู้ชาย a man ผู้ชายหนึ่งคน ต่อไปอันนี้เรารู้แล้วว่าเอกพจน์คืออะไร พูดง่ายๆก็คือ อะไรก็ตามที่มีเพียงหนึ่งสิ่ง หรือว่ามีแค่อย่างอย่างเดียวเนี่ย เราเรียกว่าคำนามเอกพจน์ เมื่อเราจบเอกพจน์แล้วนะ เราจะไปต่อที่คำนามพหูพจน์ ตั้งใจดูนะลูก คำนามพหูพจน์คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของที่มีหนึ่งมากกว่าหนึ่งสิ่งเมื่อกี้เอกพจน์คือมีหนึ่งสิ่งนะ แต่ทีนี้เราย้ายมาเป็นพหูพจน์และพหูพจน์คือจะมีมากกว่าหนึ่งสิ่ง จะมีสองสิ่งสามสิ่งสี่สิ่งเนี่ยไปเรื่อยๆเลย คือมีมากกว่าหนึ่งสิ่งจะเรียกว่าพหูพจน์ แต่ถ้ามีหนึ่งสิ่งเราจะเรียกว่าเอกพจน์อ่ะไปดูตัวอย่างนะลูก ยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าสองใบ เลขสองภาษาอังกฤษก็คือ two two ก็คือสอง bag กระเป๋า two bag กระเป๋าสองใบอะแต่กฎของเขาคือถ้าเราจะเปลี่ยนจากเอกพจน์ที่มีหนึ่งสิ่งมาเป็นสองสิ่งหรือมากกว่าหนึ่งสิ่งขึ้นไป เราจะต้องเติมอะไรคะ เติม s ค่ะ เติม s ไว้ข้างหลัง two bag เห็น Two bags ก็คือเติม s ลงไปมาดูวิธีการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะคะ การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์คือ ตัด a หรือ an ตัดทิ้งไปเลยนะลูก และเติม s ไว้ด้านหลังคำนั้นได้เลยมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเลยนะคะ a cat a cat ก็คือแมวหนึ่งตัว ถ้าเราจะทำให้มีแมวหลายตัวขึ้นไป เราตัดอะไรออกคะ เห็นไหมเขาบอกให้ตัดอะไรออก a แล้วก็ an ออก อ่ะ ตรงนี้เราก็กากบาททิ้งเลย ตัด a ออก ก็จะเหลือ c a t cat แมว ทีนี้เราก็ยกแมวขึ้นมาใหม่ c a t cat แล้วเติม s ลงไปด้านหลังได้เลย ทีนี้ก็จะกลายเป็นแมวหลายตัว ตัวอย่างต่อไปนะคะ a chair a chair เก้าอี้หนึ่งตัว ถ้าเราอยากมีเก้าอี้หลาย ๆ ตัว เราก็จะตัดอะไรออกไปเอ่ย ตัด a ออกไปนั่นเอง ตัด a ตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วยกตัวเดิมเราเขียนตัวเดิมลงไป แล้วเติม s ตามด้านนี้เลยค่ะ เห็นไหม เติม s แบบนี้ ต่อไป an orange an orange อ้าว an มายังไง teacher นี่ไงคะ เขาบอกว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์คือ ตัด a และก็ an ออกและเติม s ไว้ด้านหลัง อ้าว ตัวนี้คือ an หนูก็ตัดทิ้งไปเลย กากบาททิ้งไปเลย และให้เหลือ orange orange เหลือไว้ แล้วอยากมีส้มหลายลูก หนูเติมอะไรเข้าไปคะ เติม s ไง ถูกต้องค่ะ เติม s เข้าไปก็จะเป็น oranges orange โอเค ตามนี้นะคะ อันนี้คือจบเรื่องเอกพจน์และพหูพจน์อ่ะ ต่อมานะคะ ดูแบบฝึกหัด teacher จะให้แบบฝึกหัดไป 2 แผ่น อย่างแรกเลย ชื่อ name เขียนชื่อเราเลย ชื่อนามสกุล primary ก็คือป .1/1 หรือป .1/2 number เหมือนเดิมเลยค่ะ เลขที่ของเรา แบบฝึกหัดสั่งว่าอะไรคะคำสั่งคือ จงทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์โดยการเติม s ที่ท้ายคำนาม ตัด a กับ an ทิ้ง เหมือนที่ teacher บอกไปเลยก่อนหน้านี้ ยกตัวอย่างข้อที่1ดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 a book a book ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์เอกพจน์คือมีหนึ่งสิ่งพหูพจน์คือมีมากกว่าหนึ่งหรือมีหลายสิ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนหนึ่งสิ่งให้เป็นหลายสิ่งคือให้หนูตัด a กับ an ทิ้งแล้วเติม s ไว้ที่ท้ายคำนาม ดูข้อที่ 1 ค่ะตัวอย่าง a book เราก็ตัดอะไรออกคะ ตัด a ออกแล้วเราจะเหลือ book เราก็ไม่เขียนตรงนี้ book เรามาเขียน book ก่อนนะ แล้วเติมอะไรลงไปลูก เติม s ลงไปก็เป็น books นี่เติม s ทีนี้เราก็จะกลายเป็นหนังสือหลายเล่มแล้ว ต่อไปยกตัวอย่างข้อที่ 2 a pen a pen ปากกาหนึ่งแท่ง แล้วอยากมีปากกาหลายแท่งเราทำยังไงคะ แค่เราตัด a ออกและให้เขียน pen คงรูปเดิมเขียนตรงนี้เลยค่ะ เขียนเหมือนเดิมเลย pen แล้วเติมอะไรลงไปคะ s โอเค ตามนี้เลยนะคะแบบฝึกหัดของ teacher มีทั้งหมด 10 ข้อ อย่าลืมทำนะคะ เด็กๆ ไม่เข้าใจอันไหนย้อนดูวิดีโอได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ ชื่อของเราชื่อนามสกุล primary คือชั้นป .1/1 หรือ1/2 number คือเลขที่ ทีนี้แบบฝึกหัดตัวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนพหูพจน์ให้เป็นเอกพจน์ โดยการตัด s ทิ้งและเติม an ไว้ด้านหน้า อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ข้อที่ 1 books หนังสือหลายเล่ม books หนังสือหลายเล่มเติม s นะคะ ทีนี้เราจะทำให้เป็นหนังสือเล่มเดียว โดยการที่ตัด s ออกและเติม a เข้าไปหรือ a เข้าไปนะคะ เป็น a book a book อ่ะดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ snakes snakes งูหลายตัว ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นงูตัวเดียว เราแค่ตัดอะไรทิ้งลูก ใช่แล้วค่ะ ตัด s ทิ้ง แล้วเอาคำว่า snake คงรูปไว้เหมือนเดิม และเติมอะไรเข้าไปคะ a นั่นเอง โอเค วันนี้นะคะ แบบฝึกหัดอันที่2 teacher ใบที่2 teacher จะมีทั้งหมด 10 ข้อ อย่าลืมทำกันนะคะเด็กๆ โอเค วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye.